โรงงานใดๆที่มีความละเอียดซับซ้อนมากที่สุดบนโลกเนี่ยท่านไปหามาเป็นโรงงานแบบไหนร่างกายมนุษย์ละเอียดกว่ามีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์มานะครับเนื่องจากคลิปเรื่องพิสูจน์พระเจ้าของผมด้วยกับตัวอย่างเหรียญล้านเหรียญเขาบอกว่าไม่มีทางครับคนหนึ่งจะเรียงเหรียญได้จำนวนขนาดนั้นเพียงคนเดียวต้องมีหลายคนเหมือนทุกอย่างบนโลกหรือจักรวาลต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างหมายความว่าไงจะอธิบายที่มาที่ไปคือผมยกตัวอย่างเรื่องเหรียญหนึ่งล้านเหรียญกองอยู่บนพื้นและถ้าเราไปเดินดูเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยถามคนทั่วไปเนี่ยเหรียญจะเป็นหัวหรือเป็นก้อยหรือสลับกันหัวบ้างก้อยบ้างคนทั่วไปก็จะตอบว่าหัวบ้างก้อยบ้างแต่ถ้าเป็นก้อยอย่างเดียวเลยเนี่ยเขาก็จะสรุปว่าอ้าวแน่นอนมันจะต้องมีคนไปเรียงแน่นอนอ่ะคนคนนี้เข้ามาคอมเมนต์เลยว่ามันเป็นไม่มีทางเลยเหรียญหนึ่งล้านเหรียญเนี่ยต้องมีหลายคนช่วยกันเรียงนะครับหลายคนช่วยกันเรียงประเด็นมีอยู่ว่ายอมรับใช่ไหมล่ะก็จะต้องมีคนเรียงอ่ะต้องมีคนที่มีชีวิตมีความรู้มีความสามารถมีความสามารถเอาเด็กทารกไปวางให้ให้เด็กทารกสักร้อยคนไปคานอยู่ที่เหรียญเด็กทารกก็ไม่รู้หรอกเหรียญคืออะไรก้อยคืออะไรหัวคืออะไรถูกไหมก็ต้องมีอะไรมีความรอบรู้ด้วยมีชีวิตไม่พอมีความรอบรู้มีความสามารถด้วยถ้าไม่มีความสามารถเอาคนนิ้วกุดไปนี่นิ้วกุดหมายความว่าสมมติมือไม่มีแล้วมือไม่มีไม่มีนิ้วเลยที่จะจับเรียงความสามารถไม่มีต้องมีชีวิตมีความรอบรู้มีความสามารถอย่างน้อยสามอย่างครับถึงจะพลิกเหรียญจากหัวเป็นก้อยได้คนที่คอมเมนต์มาบอกว่าคนเดียวเรียงไม่ได้ครับหนึ่งล้านเหรียญมากมายขนาดนั้นต้องมีหลายคนอ่ะแสดงว่ายอมรับเลยใช่ไหมต้องมีผู้เรียงเหรียญยอมรับเลยนะยอมรับแล้วใช่ไหมจะต้องมีผู้ที่ไปเรียงเหรียญเป็นผู้มีชีวิตมันเกิดเองไม่ได้เหรียญมันไม่มีชีวิตมันคุยกันเองไม่รู้เรื่องมันสื่อสารกันไม่รู้เรื่องจะต้องมีผู้มีชีวิตมีความรอบรู้มีความสามารถไปเรียงมาบอกว่าละเออเป็นไปไม่ได้คนเดียวเรียงอ่ะหลายคนหลายคนมีชีวิตมาล่ะเป็นผู้มีชีวิตมีความรอบรู้มีความสามารถไหมล่ะอ่ะยอมรับไปโดยปริยายอ้าวเขาเขาคอมเมนต์ต่อเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกในจักรวาลนี้มีหลายองค์ประกอบหลายองค์ประกอบใช่แต่ต้องเป็นองค์ประกอบที่มีผู้ไปจัดทำมันให้มีระบบถูกไหมจบครับคอมเมนต์นี้ไม่ต้องแย้งอะไรมากเลยครับยอมรับไปในตัวว่าจะต้องมีผู้มีชีวิตมีความรอบรู้มีความสามารถยอมรับไปในตัวไม่รู้ตัวเองเลยคอมเมนต์มาว่าตัวเองยอมรับพระเจ้าไปโดยปริยายมาบอกจบท้ายว่าอะไรเหมือนทุกอย่างบนโลกหรือจักรวาลต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างใช่ครับองค์ประกอบเยอะมากรายละเอียดเยอะมากซึ่งเป็นองค์ประกอบรายละเอียดที่จะต้องมีผู้มีความรอบรู้มีชีวิตมีความสามารถไปจัดเรียงจึงเกิดระบบมาได้ไงครับอ่าเพราะฉะนั้นผู้ที่คอมเมนต์เนี่ยยอมรับว่ามีพระเจ้าผู้สร้างอย่างแท้จริงผู้สร้างที่แท้จริงผู้ที่มีชีวิตผู้ที่มีความรอบรู้ผู้ผู้ที่มีความสามารถมีอำนาจอย่างมหาศาลที่จะต้องเรียงสิ่งต่างๆองค์ประกอบต่างๆเหตุปัจจัยต่างๆอย่างมากมายมหาศาลเรียงให้เป็นระบบและหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ก็คือร่างกายมนุษย์นี่เองมีองค์ประกอบจำนวนมากรู้ไหมว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยยกตัวอย่างร่างกายมนุษย์ว่าอย่างไรมีความละเอียดซับซ้อนยิ่งกว่าเมืองใดๆในโลกนี้หรือยิ่งกว่าโรงงานผลิตรถยนต์โรงงานใดๆที่มีความละเอียดซับซ้อนมากที่สุดบนโลกเนี่ยท่านไปหามาเป็นโรงงานแบบไหนร่างกายมนุษย์ละเอียดกว่าตกลงเนี่ยโรงงานเหล่านั้นเนี่ยมีความละเอียดมีหลายองค์ประกอบมีหลายปัจจัยใช่ไหมทำกว่าจะทำให้เกิดโรงงานได้ตกลงโรงงานเหล่านั้นเศษเหล็กอุปกรณ์เหล็กอะไรต่ออะไรชิ้นส่วนต่างๆของโรงงานเนี่ยมันมารวมตัวกันเองเหรอครับหรือว่าจะต้องมีผู้มีชีวิตมีความรอบรู้มีความสามารถมาเรียงองค์ประกอบปัจจัย ต่างๆให้มันเกิดเป็นโรงงานมาได้แน่นอนท่านต้องสรุปว่าจะต้องมีผู้มีชีวิตมีความรอบรู้มีความสามารถมาเรียงองค์ประกอบนี่ที่บอกในองค์ประกอบต่างๆเนี่ยใช่ต้องมีผู้มีชีวิตมีความรอบรู้มีความสามารถมาเรียงองค์ประกอบเยอะแยะมากมายเลยให้มันเป็นระบบได้เหมือนร่างกายมนุษย์ถ้าโรงงานมีความซับซ้อนเท่าไหร่ร่างกายมนุษย์นักวิทยาศาสตร์บอกชัดเจนมีความซับซ้อนอย่างมหาศาลมากกว่านั้นหลายหมื่นหลายแสนเท่านั้นเพราะฉะนั้นสรุปได้ง่ายๆเลยว่าที่คอมเมนต์มาเนี่ยยอมรับไปเรียบร้อยแล้วว่าจะต้องมีพระเจ้าผู้สร้างพระเจ้าที่แท้จริงผู้สร้างที่แท้จริงที่มาสร้างมนุษย์สร้างสิ่งทั้งหลายที่มีองค์ประกอบต่างๆมากมายที่เกิดเองไม่ได้ครับแต่จะต้องมีผู้มีชีวิตมีความรอบรู้มีความสามารถในการทำองค์ประกอบเหล่านั้นให้สมบูรณ์เกิดเป็นระบบที่สมบูรณ์ได้เหมือนมนุษย์ที่มีชีวิตได้พูดได้ผมพูดอยู่ได้มีชีวิตอยู่ได้เนี่ยเซลล์ในร่างกายผมทำงานปกติและเซลล์เกิดเองไม่ได้ครับไปเรียนรู้วิทยาศาสตร์ไปดูคลิปสำคัญมากผมทำไว้หลายคลิปมากนะครับคนที่คอมเมนต์ยอมรับไปโดยปริยายแล้วนะครับว่าจะต้องมีผู้ที่มีความสามารถมีความรอบรู้นะครับแต่บอกว่าหลายคนหลายคนต้องมาเรียงยอมรับไปว่าจะต้องมีผู้มีชีวิตใช่ไหมล่ะเรียงเหรียญหลายคนเพราะว่าคนเดียวทำไม่ได้ไงแต่อัลลอฮ์พระเจ้าที่แท้จริงมีอำนาจพระเจ้าบอกไว้ในกุรอานว่าอัลลอฮ์ผู้เดียวเท่านั้นเป็นผู้บริหารจัดการทั้งหมดตั้งมนุษย์มาทั้งหมดระบบในร่างกายมนุษย์กี่คนกี่คนกี่คนบนโลกนี้เป็นระบบเดียวกันหมดครับนะครับเพราะฉะนั้นบ่งบอกชัดเจนถึงผู้สร้างที่มีองค์เดียวสรรพสิ่งทั้งหลายโดยเอาร่างกายมนุษย์อย่างนี้ก็พอแล้วร่างกายมนุษย์เนี่ยกี่คนกี่คนบนโลกนี้เนี่ยเจ็ดพันล้านคน แปดพันล้านคนมนุษย์ประชากรบนโลกนี้ไม่ว่าจะยุคสมัยก่อนหรือยุคปัจจุบันร่างกายมนุษย์ก็ทำงานเป็นระบบเดียวกันครับบ่งบอกชัดเจนว่าเป็นผู้สร้างเดียวกันองค์เดียวเท่านั้นและที่สำคัญที่สุดคือคัมภีร์อัลกุรอานคัมภีร์อัลกุรอานได้บอกเอาไว้ว่าพระเจ้าที่แท้จริงผู้สร้างที่แท้จริงมีผู้เดียวเท่านั้นมีอำนาจอย่างมหาศาลมีอำนาจอย่างมากมายมหาศาลและทำไมเราต้องเชื่อว่ากุรอานมาจากพระเจ้าผู้นี้ก็คัมภีร์อัลกุรอานสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นคัมภีร์ที่มาจากผู้สร้างผู้นี้อย่างแท้จริงพิสูจน์อย่างไรไปเรียนรู้ครับจะได้รู้ว่าคัมภีร์อัลกุรอานเป็นถ้อยคำเป็นคำพูดของผู้ที่สร้างมนุษย์มาอย่างแท้จริงและเมื่อเรารู้แล้วว่าคัมภีร์อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่มาจากผู้สร้างมนุษย์อย่างแท้จริงก็ไปดูสิครับว่าเขาพูดว่าอย่างไรเขาพูดว่าพระเจ้าที่แท้จริงผู้สร้างที่แท้จริงนั้นมีผู้เดียวเท่านั้นเราเรียกว่าอัลลอฮ์ครับฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ